พี่น้องเอ๋ยเพิ่นฮอดยามเดือนสามค้อย เจ้าหัวค้อยปั้นข้าวจี่ ปั้นข้าวจี่บ่มีน้ำอ้อย จั๋วน้อยเช็ดน้ำตา กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งลาวอิสานล้านช้าง มื้อนี้พาไปเที่ยวบุญข้าวจี่บ้านบ้านก้างปลาจังหวัดเลย เริ่มต้นจากเพิ่นหีบอ้อยหรือแอบอ้อยก่อนพี่น้อง มื้อขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสามสิทำการแอบอ้อยหรือว่าหีบอ้อย เพื่อเอาน้ำอ้อยไปใส่ข้าวจี่นี่ล่ะแต่โบราณเนี่ยปั้นข้าวจี่บ่มีน้ำอ้อยจั๋วน้อยเสียน้ำตาดิเอาน้ำก้อนน้ำอ้อยนี่ยัดใส่ก้อนข้าวจี่แต่ก่อนบ่มีดอกท่าไข่ไข่หายากคือสิตายสมัยแต่ก่อนพี่น้องเอ๋ยหลังจากหีบได้น้ำอ้อยแล้วเพิ่นก็เอาน้ำอ้อยไปต้มต้มน้ำอ้อยนี่ต้มตั้งแต่มื้อขึ้นสิบสี่ค่ำพู้นนี้พี่น้องป้องไปลูกบ้านหลานเมียงก็พากันมาซอยกันสามัคคีกันดีพี่น้องบ้านกั้นก้างปลาตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเลยเป็นซุมชนเก่าแก่โบราณอายุหลายร้อยปีแล้วเด้นี่นะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาซอยกันสืบฮอยตาว่าฮอยปู่รักษาวัฒนธรรมอันดีงามไว้แต่ว่าคันเบิดผู้เฒ่ารุ่นนี้จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ๋ยซวยไปเรื่อยละหางตะกวดหางแล่นจักผู้ใดสิมาสืบอันฮีตสืบฮอยสืบฮอยไว้บ่บัดนี้ย้านมาไล่หายสิ้นไปอยู่พี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งอีพ่ออีแม่เพิ่นกวนน้ำอ้อยต้มน้ำอ้อยนำกันบัดนี้นี่
จะแสดงว่าคนที่ไลฟ์ เอาเพื่อนเหรอ
เดี๋ยวจะต้มเนาะกินเพื่อนกับพังโม่นะ
ลุงแยกว่าเฮ็ดดีบ่
บ่
สกปรกเบิดกับที่ดังนี่เนาะ
อันเขาว่าอัน
ม่วนบ่พี่น้องไทเลยโสกันมานองมาแนงดีตัว <laughs> เขาเจ้าเว้าม่วนก็จังหวัดเลยนะพี่น้องเนี่ยเป็นอยู่จังหวัดเลยกำลังกวนน้ำกวนน้ำอ้อยกำลังคนเขาคนเขานี่นะจักหน่อยก็ฮอดวิธีการยอดอ้อยแล้วก็นี่นะสิเอาน้ำอ้อยไปยอดมาฟังมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดน้ำอ้อยนำกันบัดนี้พี่น้องเนี่ยเอาใส่ซ้อนใส่เอาใส่ใส่ซ้อนไม้ไผ่เนี่ยแล้วก็ไปเทลงบัดเนี่ยเทลงยอดลงยอดลงนี่ไปไปเบิ่งนำกันบัดเนี่ย
นี่
แต่ที่แอบเปิดแล้ว
เอาแต่ที่แอบเพิ่มไปเนี่ยคานนำแล้ว
เอาแต่ที่ไปต้มไปแอบมาเด้อ
อืม
บ่ได้นั่งบ่ได้นอนกับบ้านทีเนี้ยมึงเนี่ยถ้าได้นอนนะนั่งกัน
เพิ่นก็สิพากันเอาหยอดใส่อันไม้ไผ่ที่เฮ็ดเป็นวงกลมวงกลมไว้นี่แหมเออแล้วก็ตากให้แห้งแห้งแล้วก็ใช้ไม้โบราณเอาไปจี้ใส่ข้าวเอายัดใส่เด้ยัดใส่ข้าวจี่แต่โบราณสมัยซุมื้อนี้ก็บ่ยัดแล้วล่ะพี่น้องมันมีปิ้งใส่ไก่ใส่ไข่ข้าวจี่ซุมื้อนี้ปิ้งใส่ไข่ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องที่ประกอบได้โบราณซื่อๆเพิ่นก็เฮ็ดตามฮีตตามฮอยฮีตบ่ให้หมองคองบ่ให้เศร้า
ไม่ออด โอ้ย ให้รูป
หีบบ่ให้หมอง คองบ่ให้เศร้า เสาสิมาบ่ให้เก่าติ โบราณเพิ่นว่า นี่ บัดนี้ขั้นตอนการจี่ข้าวจี่เด้ เพิ่นต้องตื่นมาแต่ตีสาม ตีสี่ ตีห้า ออกมาวัด มาจี่ข้าวในมื้อ ตื่นมื้อเช้าสิขึ้น ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามเนาะ มื้อเพ็ญเดือนสาม มื้อวันมาฆบูชา ต้องตื่นพากันมาปั้นข้าวจี่ จี่ข้าวซอยกัน ตำข้าวแดกงากับปานนั้น โบราณพี่น้องเฮ็ดแบบโบราณนี่นะ ถ้าเบิ่ง
ครับเนาะ
อันนี้เจ้าหนึ่งนี่นะ โอ้ย ยังอยู่มาลกลกยัง
ไปยุ้ยเพราะเป็นภาษานั้นค่อยได้ไปมีดอกไม้เด้อ
ข้าวแดกงาก็เป็นขนมโบราณลาวอีสานล้านช้างเฮาแต่ก่อนพี่น้อง บุญข้าวจี่ก็สิมีข้าวจี่ ข้าวแดกงา น้ำอ้อย ไปซั่นตั๊ว นี่เป็นการเฮ็ดบุญข้าวจี่ของวัดศรีสัตนาค บ้านก้างปลา อำเภอเมือง จังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ สืบฮอยตาว่าฮอยปู่ รักษาฮีตรักษาฮอยซอยกันพี่น้อง